สวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน วันนี้จะพาทุกท่าน ไปรู้จักกับพระเกจิอาจารย์ที่มีพุทธาคมที่เข้มขลังและมีเมตตาบารมี แห่งอำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษและเป็นที่เคารพและศรัทธาของชาวอำเภอขุขันธ์ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน สมัยก่อนถ้ารู้จักหลวงพ่อมุม ต้องรู้จักหลวงพ่อหอม ท่านเป็นอีกหนึ่งตำนานที่ชาวขุขันธ์กล่าวขานไม่รู้จบสิ้น สองตำนานแห่งสำนักวัดปราสาทเยอเหนือ ท่านอุปสมบทที่วัดปราสาทเยอเหนือ และจำพรรษาที่วัดปราสาทเยอเหนือ จากนั้นท่านมาจำพรรษาที่วัดจันลม และวัดสุดท้ายที่ท่านจำพรรษาคือวัดกะกำ ในเมื่อครั้งอดีตท่านเคยรักษาชาวบ้านในอำเภอขุขันธ์จากโรคระบาด ด้วยสูตรวิธีโบราณผสมสมุนไพรด้วยตัวท่านเอง อีกหนึ่งตำนาน พระปิดตาทหารผียุคสงครามเวียดนาม ตำนานใส่เหรียญท่านลงน้ำปลิงเกาะไม่ติด ตำนานน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ แก้อาถรรพ์ลี้ลับ ตำรับวิชาเขมรโบราณ มหาอุดคงกระพันชาตรี บุรพาจารย์แห่งวัดกะกำ ท่านมีนามว่า หลวงพ่อหอมเหมมะโก แห่งวัดกะกำ ตำบลตะเคียนอำเภอขุขันธ์ จังหวัดศรีสะเกษ ท่านมีนามเดิมว่านายหอมผิวนวล เกิดเมื่อวันที่ สี่ เมษายน ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบห้า ตรงกับสมัยรัชกาลที่ ห้า แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ ณ บ้านเลขที่ ยี่สิบหก บ้านจองกอ หมู่ที่ สิบสอง ตำบลตะเคียน อำเภอขุขันธ์ จังหวัดศรีสะเกษ เป็นบุตรของแม่แก้วผิวนวล และพ่อชวดผิวนวล มีพี่น้องร่วมท้องเดียวกันจำนวน หก คน เป็นชายสองคนหญิงสี่คน โดยหลวงพ่อหอมท่านเป็นบุตรคนที่หนึ่ง ในช่วงวัยเยาว์ท่านได้บรรพชาเป็นสามเณรศึกษาพระธรรมวินัยตลอดจนเรียนอักษรไทยอักษรขอม ได้ทำหน้าที่ลูกที่ดีต่อพ่อแม่ที่เคารพและเชื่อฟังคำสั่งสอนของพ่อแม่มาโดยตลอด ครั้นเมื่อเกณฑ์ทหาร ท่านจึงได้ลาสิกขาบท ไปเข้ารับราชการพลทหารประจำ อยู่ที่มณฑลทหารจังหวัดอุบลราชธานี เป็นเวลาสามปี เมื่อพ้นจากทหารเกณฑ์แล้ว จึงได้เข้ามาอุปสมบทอีกครั้งเมื่อวันที่ สี่ เมษายน ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ณ วัดปราสาทเยอ ตำบลปราสาทเยอ อำเภอขุขันธ์ ปัจจุบันอำเภอไพรบึง จังหวัดศรีสะเกษ โดยมีพระอาจารย์บุญมาเป็นพระอุปัชฌาย์หลังจากอุปสมบทแล้ว ท่านได้จำพรรษาที่วัดปราสาทเยอช่วงแรก และได้ศึกษาพระธรรมวินัยเรียนอักษรธรรมอักษรขอม และวิชาคาถาอาคมจากหลวงพ่อบุญมาแห่งวัดปราสาทเยอ ต่อมาท่านได้มาจำพรรษาอยู่ที่วัดจันลม ตำบลตะเคียนอำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษและได้ศึกษาพระธรรมวินัย ฝึกสมาธิจิตกรรมฐาน และเรียนรู้วิชาสมุนไพรตลอดจนวิชาคาถาอาคมจากพระเกจิอาจารย์และฆราวาสในแถบถิ่นอำเภอขุขันธ์ จากนั้นท่านจึงได้ออกเดินธุดงค์ไปตามป่าเขาลำเนาไพร ข้ามเทือกเขาพนมดงรักไปยังประเทศกัมพูชา และเดินทางข้ามไปยังแขวงจำปาสัก ประเทศลาว ในช่วงที่ท่านเดินจาริกธุดงค์นั้น ได้ฝึกวิปัสสนากรรมฐานศึกษาตำราเวทวิทยาคมและเรื่องยาสมุนไพร จากพระเกจิคณาจารย์อีกหลายรูปทั้งในประเทศไทย ประเทศกัมพูชาและประเทศลาว จากนั้นท่านจึงได้เดินธุดงค์กลับเข้ามายังประเทศไทย และกลับมาจำพรรษาที่วัดจันลม ต่อมาเมื่อท่านหลวงพ่อเหลาเจ้าอาวาสวัดกะกำได้มรณภาพลง ชาวบ้านกะกำจึงได้ไปอาราธนานิมนต์หลวงพ่อหอม เหมโก มาจำพรรษาที่วัดกะกำ ในระหว่างที่ท่านจำพรรษาอยู่ที่วัดกะกำ ท่านได้สนใจปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน ประพฤติปฏิบัติธรรมโดยเรียนรู้อาศัยหนังสือเขมร หรือขอม จนอ่านออกเขียนได้และได้ศึกษาเวทวิทยาคมจากพระเกจิอาจารย์ และฆราวาสเพิ่มเติมในเขตจังหวัดศรีสะเกษอีกหลายรูป งานบริการด้านสังคม หนึ่ง ระดมพลังมวลชนสังกัดวัดกะกำดำเนินการสร้างถนนหนทางจากหมู่บ้านว่ามาโรงเรียนกะกำ สอง นำพาชาวบ้านซ่อมแซมเสนาสนะสงฆ์ให้ใช้การได้ งานด้านการเกษตรปลูกผักสวนครัว เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม ได้สร้างรั้วเสาไม้แก่นรอบบริเวณวัด เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ได้สร้างพระอุโบสถขึ้นหนึ่งหลังแบบชั่วคราว ต่อมาได้สร้างพระประธานสามองค์ในพระอุโบสถแล้วเสร็จเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด โดยมีพระครูบริหารสุขบท เป็นช่างก่อสร้างพระประธานในอุโบสถวัดบ้านกะกำจนแล้วเสร็จ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม วัดกะกำได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมา เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ ได้สร้างกุฏิขึ้นอีกหนึ่งหลัง ขนาดกว้าง สิบแปด เมตร เมื่อสร้างเสร็จได้ทำบุญฉลองในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด ได้ระดมญาติโยมชาวบ้านกะกำ พร้อมด้วยพระเณรรื้อถอนพระอุโบสถแล้วเริ่มสร้างพระอุโบสถในที่เดิม โดยใช้คอนกรีต โดยมีพระอาจารย์สุวรรณพันทองเป็นผู้สร้าง ตลอดระยะเวลาที่หลวงพ่อหอมท่านได้จำพรรษาที่วัดกะกำ ได้บูรณปฏิสังขรณ์ศาสนสถานในวัดหลายอย่าง และมีลูกศิษย์มาให้ท่านทำวัตถุมงคลให้หลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็น ผ้ายัน เสื้อยัน ตะกรุดโทน และทำน้ำมนต์ให้อาบถอนแก้อาถรรพ์ต่างๆ ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก หลวงพ่อหอมท่านเริ่มอาพาธด้วยโรคชรา และต่อมาในวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ท่านได้มรณภาพด้วยอาการสงบ ทำให้พี่น้องเมืองขุขันธ์และพุทธศาสนิกชนโศกเศร้าเสียใจเป็นอย่างมาก สิริรวมอายุได้ แปดสิบเอ็ด ปี ห้าสิบห้า พรรษา โดยได้ฌาปนกิจศพในวันที่ หนึ่งถึงสาม เมษายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ณ เมรุวัดกะกำ ตำบลตะเคียน อำเภอขุขันธ์ จังหวัดศรีสะเกษ หลวงพ่อหอมเหมโกวัดกะกำ ท่านถือว่าเป็นพระเกจิคณาจารย์ที่มีวิชาอาคมที่เก่งกล้า เป็นที่เคารพนับถือของชาวบ้านในแถบถิ่นอำเภอขุขันธ์ และอำเภอใกล้เคียง ท่านชอบอยู่เงียบๆปฏิบัติกิจของสงฆ์ไม่เคยขาด วัตถุมงคลของหลวงพ่อหอม ที่ท่านได้สร้างไว้ให้ศิษยานุศิษย์ไว้เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ อาทิเช่น เหรียญรุ่นแรกเนื้ออัลปากา สร้างในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเก้า ในงานฉลองพระอุโบสถวัดกะกำ มีด้วยกันสองพิมพ์ หนึ่ง พิมพ์กงจักรหรือพัดยศ สอง พิมพ์เหรียญกลม เหรียญรุ่นสองเนื้อทองแดง สร้างในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ แจกญาติโยมที่มาช่วยบูรณะวัดกะกำ พระปิดตาภควัปติเนื้อตะกั่ว แหวนรุ่นแรกเนื้ออัลปากาสร้างในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเก้า พร้อมกับเหรียญรุ่นแรก และยังมีวัตถุมงคลอื่นๆอีกเป็นต้น วัตถุมงคลของหลวงพ่อหอมเหมโก ถือว่ามีพุทธคุณครอบจักรวาล ทั้งแคล้วคลาดมหาอุดคงกระพันชาตรี เมตตามหานิยมป้องกันคุณไสยมนต์ดำ และป้องกันผีเข้าเสนียดจันไรทั้งหลายทั้งปวงดีนักแล ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังชีวประวัติของหลวงพ่อหอม เหมโก แห่งวัดกะกำตำบลตะเคียนอำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษท่านถือว่าเป็นปฐมบทแห่งตำนานพระคณาจารย์จังหวัดศรีสะเกษอีกหนึ่งรูป ที่มีเวทวิทยาคมที่เข้มขลัง ตำนานที่กล่าวขานกันมาช้านาน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไป ขอบคุณครับ